ก็วันนี้ก็สนุกสนานค่ะก็โค้ดก็รีแลก์ให้ก่อนก่อนที่จะเริ่มซ้อมค่ะก็ผ่อนคลายกันในช่วงต้นค่ะแต่ว่าพอหลังๆก็เริ่มเข้มข้นขึ้นก็ดีค่ะสนุกดีค่ะวันนี้ก็วันนี้เราก็เหมือนที่บิ่มบอกค่ะว่าเราก็ค่อนข้างที่จะรีแลก์แล้วก็ผ่อนคลายแล้วก็ไหนจะปรับเรื่องสนามด้วยแล้วก็เรื่องอากาศด้วยว่าอากาศค่อนข้างที่จะเย็นกว่าที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แต่ก็ถือว่าการซ้อมออกมาดีค่ะ พิมมองไงคะกับรอบที่สองก็มองแบบไม่คาดหวังเพราะว่าเวลาที่เราไปคาดหวังมากเกินไปมันอาจจะสร้างความกดดันให้ให้ตัวเราเองให้กับทีมเราเองอะไรเงี้ยค่ะซึ่งเราอยากเล่นแบบสนุกสนานเราอยากเล่นให้สนุกเล่นให้สนุกแต่ไม่ทําเล่นแล้วก็แฟนๆก็ที่ชมอยู่ทั้งบ้านก็จะได้สนุกไปด้วยกยันค่ะ ก็เราก็เล่นในรูปแบบของเราเหมือนที่เราเคยเล่นเล่นมาก็คือเราก็เล่นในระบบที่เราเคยเล่นแล้วก็เล่นให้มีความสุขเล่นแบบไม่เครียดเราไม่ได้กดดันว่าเอ้ยเราต้องชนะทีมนี้ทีมนี้ทีมนี้เราแค่ว่าเราเล่นของเราให้มีความสุขแล้วก็ทุกคนแบบแฮปปี้ในกับทีมเลยค่ะทิมมองแคนาดาไงคะเราก็สถิติก็ขี่เข้ามาอยู่หนูมีความรู้สึกว่าเขาก็ ทำการบ้านมาค่อนข้างหนักเพื่อที่จะชนะเราแน่นอน<ไ>อเพราะว่าตอนรอบวินแอลเขาแพ้เราใช่ไหมคะรอบรอบนี้เขาก็อาจจะทําการบ้านมาอย่างดีเพื่อที่จะมาชนะเราเพ,เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทําการบ้านให้หนักแล้วก็ฝึกซ้อมให้ดีแล้วก็แข่งให้ร้อ,อ,อยเปอร์เซ็นต์ค่ะเจ๊คะมองแค่ไหนมองแค่ไหยังไงเหรอคะเราก็สวยสเราใช่ไหมสวยเราก็แค่อมองว่าเหมือนเราเรา ช่วงที่เราแข่งเขาวีเอลใช่ไหมคะเราก็ยังมีข้อผิดพลาดของเราอยู่บ้างเราก็พยายามนําข้อผิดพลาดตรงนั้นนะมาแก้ไขแล้วก็เพื่อที่จะเล่นของเราให้ได้ง่ายเพราะว่ามั่นใจอยู่แล้วว่าท,ทุกทีม,ะมอะค่ะไม่ว่าจะแคนาดาหรือว่าทีมไหนแบบศึกษาเกมของเรามาดีแน่นอนเราก็ต้องแบบเอาระบบของเราเข้าไปสู้ค่ะก็เป็นเกมที่เราต้องทํางานอย่างละเอียดน,นะครับในเรื่องของการเล่นนะครับเพราะแคนาดาเองเนี่ยฟอร์มล่าสุดก็ชนะเยอรมันมา สิ่งที่เราต้องพยายามนะครับก็คือรักษาเกมของเราให้ได้นะครับไม่ว่าเรื่องของการรับเสิร์ฟหรือขบวนการ,รลูกหัดผสมที่เราถนัดนะครับสิ่งที่สําคัญอย่างหนึ่งก็คงต้องเป็นเรื่องของการเสิร์ฟนะครับเสิร์ฟที่ต้องเน้นมากขึ้นเพื่อํำลายเกมลูกของเขาให้ได้พูดถึงสนามนะครับเล็กกว่าที่เราเคยแข่งมาเลยครับในทีแมแชมป์โลกก็คงต้องต้องปรับกันนะครับเพราะว่าจริงๆนีเด็กเด็กก็ บอกอยู่ว่าแสงสว่างมันน้อยนิดนึงนะครับผมไม่แน่ใจว่าวันแ่นเนจะสว่างมากขึ้นไหมนะครับแต่ก็คงต้องต้พยายามให้เต็มที่นะครับถึงสนามจะปรับยังไงเราก็ต้องปรับตัวให้ทันกับการเล่นที่บอคอยกำเป็นกับเราครับสองแมตติดครับการดูสภาพร่างกายของน้องๆเราก็คงต้องพิเศษหน่อยนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าวันแรกวันสองนี่มันวันแรกนี่จะระยะเวลาการเล่นนานขนาดไหนแต่เราก็พยายามให้นักกีฬาของเรา เต็มที่นะครับส่วนสภาพตอนนี้ก็ผมว่านักกีฬาร่างกายดีครับก็มีล้ากันนิดหน่อยเป็นเรื่องปกตินะครับแต่ว่าคงต้องทําหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดครับก็ฝากนะครับฝากแฟนๆนะครับทางบ้านเรานะครับแล้วก็คนที่มาเชียร์จะมาเชียร์ในสนามนะครับช่วยส่งกำลังใจพวกเรานะครับพวกเราก็จะทํางานของเราอย่างเต็มที่นะครับสร้างความสุขให้กับทุกคนนะครับอย่างเต็มที่ครับผมขอบคุณครับ 我们天不干